พระพุทธเจ้าบอกว่าตรัสว่า ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์โชคดีที่สุด โชค ชั้นที่สองได้พบ คำสอนของพระพุทธศาสนา โชคครั้งที่สาม ปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมเข้าสู่จิตอิสระจิตไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเห็นไหม เป็นมนุษย์โชคดีที่สุดโชคดี สองชั้นคือพบคำสอนของพระพุทธศาสนา นะโชคดีที่สามสูงสุดคือปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระ จิตเกษมจิตนิพพาน ผู้ที่จะเข้าสู่จิตว่างจิตเกษมจิตนิพพานได้ต้อง มาอยู่ในลมหายใจเท่านั้นเพราะพระพุทธองค์ประทานคือลมหายใจอานาปานสติมีสติกับลมหายใจเท่านั้นไม่ได้ประทานกรรมฐานกองอื่นนะจะมีคำบริกรรมอะไรพระพุทธองค์ฝึกมาหมดแหละแต่มันเนิ่นช้าจิตมันส่งออกไปหาคำบริกรรมจะเป็นพุทโธก็ต้องจิตต้องไปหาพุทหาโธ จะบอกยุบหนอพองหนอจิตต้องไปหายุบหนอพองหนอสัมมาอรหังจิตก็ต้องไปหาสัมมาอรหังมันไม่เกาะกับลมลมคือกายละเอียดที่อยู่ข้างใน พระพุทธองค์จึงเอาหัวกะทิเลยเอาหัวกะทิคือลมหายใจ หัวกะทิสุดนะสูงสุดแล้วสุดๆแล้วนะคะ สติสัมปชัญญะสุดๆแล้วลมหายใจสติต้องเกาะลมหายใจอย่าไปเกาะอย่างอื่น นี่คือในรูปแบบนะปฏิบัติในรูปแบบนะ ปฏิบัติในรูปแบบสติเกาะลมหายใจล้วนๆอยู่ในสติปัฏฐานสี่ล้วนๆบรรลุธรรมแน่นอน7วันบรรลุธรรมแน่นอน10วันก็บรรลุธรรมแน่นอน ขอให้อยู่กับลมหายใจทั้งกลางวันกลางคืน นะทั้งทำขณะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าตั้งอกตั้งใจอยู่ในรูปแบบนะคะปฏิบัติเลยเช้ามาก็มาอยู่กับลมทั้งวันนะคะกลางคืนมาก็อยู่กับลมทั้งคืน7วันบรรลุธรรมแน่นอนเพราะจิตของเราอยู่ข้างในจิตเกาะข้างใน ผู้ที่บรรลุธรรมไวที่สุดหลวงพ่อเยือน มาฝึกอยู่กับลมหายใจสูดลม เข้าไปข้างในจิตสติตามลมเข้าไปอยู่ในข้างในท้องแล้วไม่ออกมาเลยจิตและสติอยู่ในตลอด2วันบรรลุธรรมนะทำแค่2วันบรรลุธรรมเห็นไหม นี่จิตเกาะข้างในตลอดเลยนี่ผู้มีวาสนาบารมีสูงมากเลย นะคะ หลวงพ่อเยือนนะคะยังมีนะชีวิตยังมี เป็นรูปเป็นร่างให้เราได้กราบได้ไหว้อยู่เลยนะอยู่ทางภาคอีสานไม่จำไม่ได้ว่าวัดอะไร แต่ได้อ่านประวัติท่าน นี่แหละ พวกเรานี่มีสิทธิ์ทั้งนั้นเลย นะมีสิทธิ์ทั้งนั้นเลยที่จะบรรลุธรรมขอให้เกาะอยู่กับลมอย่างเดียวลมหายใจนี่แหละไม่งั้นพระพุทธองค์ไม่ประทานให้พวกเรานะ ลมหายใจนี่แหละ ท่านไม่ประทานเรื่องอื่นๆเลยนะ แต่ผู้ที่จะชำนาญในเรื่อง พุทโธก็ไม่เป็นไรไม่ผิดจะชำนาญเรื่องยุบหนอพองหนอก็ไม่ผิด จะชำนาญเรื่องสัมมาอรหังก็ไม่ผิดนะคะไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ที่แม่นำมาพูดก็คือ อานาปานสติเท่านั้นเองเพราะแม่ฝึกตรงนี้มา แม่รู้ความจำความได้นะคะไปวัดไปใส่บาตรทุกวันสมัยเด็กๆกับปู่ย่านะคะคุณย่าแม่ของพ่อ จนสวดเป็นเด็กอยู่นะยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยนะจนสวดพระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ท่องได้ขึ้นใจตั้งแต่สมัยนะเป็นเด็กเลยนะยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย ฟังพระเพราะว่าไปวัด ทุกวันพระนั่นเอง ไปกับคุณย่าหิ้วตะกร้าไปนะคะเตรียมดอกไม้ แต่ก่อนมันมีข้าวตอกด้วยเตรียมข้าวตอกดอกไม้ นะคะมาพัน มันจะพันบุหรี่พันเมี่ยงด้วยนะคะสมัยก่อนนะเตรียมน้ำที่เอาไปกรวดนะ อะไรที่เตรียมไว้ก่อนนะเตรียมไว้หมดเลยนะคะแล้วก็เช้ามาก็นึ่งข้าวทำเตรียมอาหาร บางทีก็ส่วนใหญ่จะทำเป็นห่อหมกที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาอุ่นตอนเช้า เอาไปวัด นะขนมก็ทำเอาเองนะคะเป็นขนมเป็นอะไรที่เป็นข้าวต้มมัดข้าวต้มอะไรพวกนี้ทำกันเอง แม่ไปวัดตั้งแต่รู้ความได้เดินเดินได้นั่นแหละจำความได้ไปกับย่า นั่นแหละ ฉะนั้นการที่เราฝึกจิตฝึกใจนะคะอยู่ตรงนี้ มันก็ทำให้เราซึมซับไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย การมาสวดมนต์ไหว้พระมันก็เป็นสิ่งดีนะสวดมนต์นะ ถ้าเรามีจิตสงบสวดมนต์เนี่ยจิตมันจะสงบได้ จิตอยู่ในบทสวดมนต์สาธยายมนต์นะ ท่องสวดมนต์ด้วยความศรัทธาท่องด้วยความตั้งอกตั้งใจ และถ้าจะให้ดีแปลนะ แม่นี่ก่อนที่จะมาบวชแม่สวดมนต์แล้วก็แปลทุกบทเลยนะคะแปลทุกบทเหมือนเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกนั่นเองบทสวดมนต์เป็นภาษาไทยนะคะเป็นภาษาไทยแต่คำบาลีไงนะโมอย่างเงี้ยเขาก็แปลเป็นภาษาไทยอ่านง่ายๆนั่นแหละ จะเป็นบทธรรมจักรเป็นบทสวดธรรมจักรบทสวดอะไรก็แล้วแต่คาถาทั้งหลายก็มีแปลให้เราก็เลย สวดมนต์แล้วก็แปลสวดมนต์แล้วก็แปลมันเหมือนได้เรียนพระไตรปิฎก ฉบับง่ายนั่นเองฉบับ <laughs> ที่แปลเป็นภาษาไทยภาษาที่พวกเรานะคะเข้าใจ มันจึงเข้าใจนะ นี่แหละ ฉะนั้นเมื่อเรานะคะมี นะมีความรู้มีครูบาอาจารย์แนะนำชักชวนให้เราปฏิบัติ นะคะจากกรรมฐานกองไหนแล้วก็ทำไปนะคะแต่ของแม่ฝึกอานาปานสติจำความได้เท่านั้นเอง ไปวัดไปวาก็ไม่รู้หรอกว่าพระ เขาให้เราทำอะไรเพราะเขาไม่ได้สอนว่าให้นั่งสมาธิให้อะไรนะคะแค่ให้พร นะคะนะให้พร นะให้เราไม่ได้ให้เราฝึกนั่งดูข้างในด้วยนะคะให้ฟังพระอย่างเดียวพระก็มาสอนว่าอย่างนั้นอย่างนี้สอนให้มาทานนะให้มาทำโน่นทำนี่เตรียมตักบาตรเตรียมอะไรทั้งหลายนะคะพัฒนาวัดอะไร แต่เราพอรู้ความเราเริ่มมาเข้า นะ มาเข้าคอร์สนี่เป็นจริงเป็นจังเนี่ยนะปี55นะคะมาฝึกอานาปานสติมาฝึกวิปัสสนารู้ตอนนั้นแหละ แต่ก่อนเนี่ยรู้ว่าทำบุญทำยังไงทำทานรักษาศีลนะรู้นะคะสอนเด็กก็ยังสอนทุกอย่างเลย หลักธรรมคำสอนก็เอามาสอนหมดเลยอริยสัจสี่ยังเอามาสอนเลยสอนให้นักเรียนนะคะเพราะแม่สอนวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยเองนะคะสอนวิชาพุทธประวัติ สอนตามตำราเลยไม่ได้สอนจาก ไม่ได้สอนจากข้างในหรอกเราอ่านตำราแล้วก็มาสอนให้เด็กอ่านตามตำรา ฝึกตามมันก็ยังพอจะงูงูปลาปลาไปได้ ให้เด็กฝึกสมาธิแต่พอมาเข้าคอร์สเนี่ยแม่ได้ให้เด็กไปฝึกสมาธิอานาปานสติง่ายๆ ปี55ถึงปี59แม่สอนอยู่โรงเรียนอยู่เลยเกษียณพอเกษียณปี60แม่ก็เลยบวชเลย จิตมันได้ที่แล้วนั่นเอง ปี60เกิดสภาวะนั่นแหละสลบดับนะคะ นิโรธสลบดับไป ฟื้นขึ้นมาใหม่เห็นตนเองเป็นคนแปลกหน้านั่นเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะคะตั้งแต่นั้นมาก็เลยเห็นว่าอ๋อคำสอนพระพุทธองค์อานาปานสติชัดเจนแน่นอนไม่มีอะไรนะคะลบล้างได้อานาปานสติสติอยู่กับลมหายใจ ถ้าเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะเกาะลมตลอดเวลานี่นะ มันไม่ต้องไปเกาะอย่างอื่นเลยขณะที่เราเกาะลมนะเราใกล้ตายเนี่ยใกล้ตายมันทุกข์ทรมานมากมันจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานถ้าเราจิตและสติมาเกาะลมมันจะอยู่ความว่างมันคิดไม่ได้ ถ้าไปเกาะที่อื่นมันยังคิดได้อยู่นะไปเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพระพุทธเจ้าเกาะอะไรยังมีรูปมีร่างเกาะใครก็แล้วแต่ยังมีตัวมีตนมีรูปมีร่างอยู่ไงถ้าเกาะลมแล้วมันมองไม่เห็นนะคะแต่รู้สึกอยู่ว่าลมเข้าลมออกรู้สึกสัมผัส มันจะไม่เห็นตัวเห็นตนนะถ้าเกาะลมแต่รู้สึกมันโล่งโปร่งเบาสบายเพราะมันมีออกซิเจน เกาะลมหายใจเนี่ยมันจะมีอากาศออกซิเจนทำให้เราสดชื่นทำให้เราตื่นรู้เบิกบานนี่แหละพระพุทธองค์ สติปัญญาเป็นเลิศไม่มีใครเท่าเลย ให้เรามาเกาะลมเพราะว่ามันตื่นรู้เบิกบานนั่นเองมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีสีไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงในลมหายใจ มันเป็นความว่างถ้าใครอยากจะเข้าสู่ความว่างชัดเจนอยากจะบรรลุธรรมชัดเจนมาฝึกเกาะลมเกาะลมเกาะลมอยู่นี่แหละ มันจะได้ทั้งศีลสมาธิปัญญาไปเลยนะศีลครบสมบูรณ์เลยนะคะมาอยู่กับลมหายใจอานาปานสติ เกาะลมอย่างเดียวไม่มีตัวไม่มีตนมีแต่ความว่างไม่มีสีโน่นสีนี่ไม่มีกลิ่นไม่มีรูปรสกลิ่นเสียง ในลมหายใจ ไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงในลมหายใจเห็นแล้วยัง เข้าสู่จิตว่างทันทีเลยนะคะแค่เรามีสตินะคะมีสติกับลมเกาะลมหายใจไว้เริ่มนั่งค่ะสมาธิคูแข้งคูขาเข้ามามือห้อยไว้ที่สะดือก็ได้วางที่ขาก็ได้ นั่งท่าโยคะแยกเข่าออกไปกว้างๆนะส้นเท้าเราเข้ามาชิดโคนขาอ่อนไว้เพื่อให้มันตัวตรงตัวตึง ไม่ตัวงอ เริ่มสูดลมกักลมปล่อยลมสูดลมกักลมปล่อยลมจิตและสติเราจะเกาะลมเลยลมมันจะไปไหนก็เกาะไปเลย จะอยู่ทั่วร่างกายตรงไหนก็ขอให้เห็นลมให้เห็นสภาวะมันเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนแปลงมันวูบวาบมันเป็นความร้อนความเย็นความอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นตรงนั้นเรียกว่าเห็นทุกข์ นะคะเห็นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติลมแล้วมันจะเห็นทุกข์พอเห็นทุกข์แล้วมันจะเห็นธรรมเห็นธรรมแล้วจะเห็นตนเองเห็นกิเลสนั่นเอง เห็นกิเลสเห็นความชั่วเห็นความไม่ดีเห็นจิตหงุดหงิดงุ่นง่านเห็นจิตส่งออกเห็นความอิจฉาริษยาเห็นความติดดีเรานั่นเองเกาะลมอยู่เสมอนะคะอยู่กับลมหายใจปลอดภัยแน่นอน อยากเข้าสู่จิตว่างจิตสุญญตาจิตนิพพานอยู่กับลมหายใจเกาะลมหายใจตลอดเวลาแล้วลูกเข้าสู่ความอิสระของจิตแน่นอนจิตผู้ห่างไกลจากกิเลสจิตเกษมจิตนิพพานจิตพุทธะนั่นเองค่ะ